การโยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการที่กระทรวงมหาดไทย นอกวาระปกติและเป็นวาระที่กระเทือนไปทั้งกระทรวงมหาดไทยครับ
ถ้าเป็นวาระที่ไม่ปกติ นอกฤดูกาล
ครับ
แสดงว่ามีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติ
การเปลี่ยนโครงสร้าง
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของการจัดข้าราชการระดับ 40 เข้าสู่ตำแหน่งผู้ว่าและอธิบดี จะมีผลว่าด้วยเรื่องของปลัดกระทรวงมหาดไทยคนต่อไปในอนาคตครับตอนนี้มท.1เขาบอกว่าถ้าโยกตามนี้ถ้าฟ้าผ่าตามนี้ โยกคนวางตัว3คนไปชิงปลัดกันครับ
เหรอ
พี่วีดูนะเอาผมแล้ว นี่ ขจรวปอรุ่นเดียวคุณอนุทิน นะเคยทำงานที่บุรีรัมย์ด้วยชัยวัฒน์จุลธีรพงศ์อดีตผู้ว่า
บุรีรัมย์
เห็นไหม
บุรีรัมย์นั้นเลยนะ
ลองเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าเป็นรองผู้ว่าบุรีรัมย์ นี่ พรพจน์ถ้าขึ้นเป็นอธิบดีกรมที่ดินพี่วีดูนะ เคยเป็นอยู่ที่ไหน
โอ้นี่บุรีรัมย์เหมือนกันนี่เป็นทั้งรองผู้ว่าบุรีรัมย์และเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์เลยเหรออย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นทายาทพรเพ็ญพาสผู้ว่าบุรีรัมย์5
เห็นไหม
สมัยเลย
ปี 36 จนถึงปี
5 ปี
41อ่ะตอนนี้กระทรวงมหาดไทยว่างเว้นข้าราชการระดับ 40 อยู่2ตำแหน่ง
ครับ
หนึ่งคืออธิบดีกรมที่ดินตัดสินใจลาออกโดยให้เหตุผลว่าต้องไปดูแลครอบครัวครับ
ซึ่งที่ผ่านมานะ
คุณชฎาวุฒิจันทร
ซึ่งที่ผ่านมาอธิบดีกรมที่ดินถูกกดดันอย่างหนักในหลายๆครั้งนะ
ในหลายๆเรื่องต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
สดๆร้อนๆได้รับการแต่งตั้งเมื่อเดือนธันวาคมเสียชีวิตจากโรคหัวใจวายครับ
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยตอนนี้ก็ว่าง2ตำแหน่งหลักนะผู้ว่ากับอธิบดีเนี่ยก็รับซีนี่ซีอะไรอะพี่โอ40เหมือนกันเนี่ยนะ
40ครับ42ตำแหน่งผลปรากฏว่าการประชุมครม.
ครับ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา มท.1
ครับ
เสนูอนุทินชาญวีรกูลเสนอ การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการในระดับ 10 เข้าไปเป็นวาระจรครับ
โอ้
และวาระจรนั้นสถานไปทั้งปัตตภี
ผ่านไม่ผ่านวาระจรมาดูก่อนที่วาระจรที่จะเสนอคืออะไร
เมื่อมีการเสนอให้มีการโยกย้ายอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนคนปัจจุบันคือคุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมครับ
ครับ
เป็นอธิบดีไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและโยกย้าย นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าเก๋าครับ
ครับ
หนุ่มสุดที่เป็นพ่อเมือง จากผู้ว่าโคราชมาเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนแทน
เฉพาะโคราชเนี่ยมีพรรคการเมืองบางพรรคอย่าให้เอ่ยชื่อนะฮะ ไม่ค่อยพอใจผู้ว่า <laughs> ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่รู้พรรคไหน
เกลี้ยง
เกลี้ยง
เกลี้ยง นอกจากนั้นจะมีการเสนอแต่งตั้งคุณพรพจน์เพ็ญพาส
ยังมีอะไรอีก นี่ ครับ
จากรองปลัดกระทรวงมหาดไทยอดีตอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองไปนั่งตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดิน แทนนายชฎาวุฒิ
ที่ลาออก
ที่ลาออกครับ
ต้องบอกว่าสมัยลุงป๊อกเนี่ยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยคุณพรพจน์รู้สึกไม่ได้รับการโปรโมทเท่าไหร่นะ
ได้รับขึ้นอธิบดีและขึ้นวางตัวไว้เป็นหนึ่งในสตาร์
ถือว่าในสตาร์ไหม
นะฮะ
อ๋อหนึ่งสตาร์กันนะ
ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินดับร้อนครับเพราะดำริบอกว่าในการประชุมครม.เนี่ย ห้ามเสนอเป็นวาระจรนะให้เสนอเป็นวาระปกติเพราะครม.จะได้มีเวลาพิจารณากันครับ
ได้กล่าวว่าท่านนายกก็
ถอนออกครับ
ถอนออกคุยเป็นกรณีพิเศษระหว่างส่วนตัวเลยนะ
ใช่ นายกเนี่ยเบรกเลย
ครับ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาสร้างสตาร์
กี่คนเนี่ย
สำหรับกระทรวงมหาดไทยที่เป็นดาวเด่นในอนาคตไว้ทั้งหมด5คนครับ
นี่คือสมัยท่าน รัฐมนตรีอนุพงษ์ใช่ไหม
ใช่และคนเหล่านี้ปัจจุบันยังครองตำแหน่งอยู่นะ
อันแรกเลยครับ
ชัยวัฒน์ชื่นโกสุมพี่ติ๊กผู้ว่าติ๊กอธิบดีติ๊กเนี่ยอดีตผู้ว่า
เมื่อกี้ที่พูดถึงนะ
ราชบุรีเลยปทุมธานี และรองปลัดกระทรวงก่อนขึ้นเป็นอธิบดีครับเคยเป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีตั้งแต่ปีโน่นเกษียณปี 10เกษียณปี70ครับ
อย่างที่ พี่โอพูดนะครับก็คือว่าตามวาระจรน่ะจะถูกโยกไปอยู่เป็นผู้ว่าโคราช
ผู้ว่าโคราช
เพื่อหลุดวงจรไหมแบบนี้
หลุดเลย
ถ้าไปผู้ว่าโคราชหลุดวงจรกันยายนนี้หน่อยแน่นอนครับ
แน่นอนครับต่อมาคนต่อมาคืออันสิทธิ์สัมพันธรัตน์
คนต่อไป
อันสิทธิ์เนี่ยสตาร์เลยครับเกิด2514ครับเกษียณ2574ครับ
ครับ โอ้นี่ยาวถ้าไม่ไปนี่ยาวเลย
ปัจจุบันเป็นอธิบดีกรมการปกครองเป็นอดีต อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนเป็นอดีตผู้ว่าตากครับ
นี่ก็อีกสตาร์ที่ พลเอกอนุพงศ์วางไว้นะฮะ
คนต่อมา ผู้ว่าแซมเบ้ผู้ว่าเชียงใหม่
นี่ได้ยินชื่อ ครับ
นิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรครับเคยเป็นผู้ว่าอุดรธานีเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ว่าเชียงใหม่ เกิด
เกษียณโอ้
2515ครับ
นี่เกษียณหลังจากอัตสิทธิ์อีกเหรอ
ใช่
โอ้นี่
นี่สตาร์หมดนะพี่วีนี่
เป็นเสีย
10นี่14นี่15
ผู้ว่าแซมเบ้ก็เป็นอีกหนึ่งสตาร์จากสิงห์ดำที่ท่านรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีอนุพงษ์เนี่ยวางไว้
ท่านต่อมาผู้ว่าเก๋าครับเข้าเป็นพ่อเมืองวัย43ย่างเข้า
นี่ ตอนนั้นทำสถิตินะ
44 ครับ ทำสถิติ
ผู้ว่าหนุ่มที่สุด
ผู้ว่านครพนมผู้ว่าอุดรธานีผู้ว่านครราชสีมา
ครับ
อายุน้อยที่สุดพี่วีเกิด30
ครับ
เมษายน 2517 ครับ
โอ้ โอ้นี่ถ้าขึ้นเป็นปลัดนี่ยาวเลยเนี่ย
นี่สิงห์ดำ
สิงห์ดำอีกท่านหนึ่งฮะ
คนต่อมาไม่ได้จบรัฐศาสตร์ไม่ได้จบอะไรทั้งสิ้นจบวิศวะครับ
ที่พูดถึงเมื่อกี้ น้ำดีนะ
จบวิศวะเป็นศิษย์เก่ามสวและวิศวะที่จุฬาพรพจน์เพ็ญพาสทายาทผู้ว่าพรเพ็ญพาสครับผู้ว่าบุรีรัมย์ครับ
ครับ บุรีรัมย์นี่
เป็นผู้ว่าและก็เป็นอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ว่าสระแก้วครับ
ได้ยินคำว่าบุรีรัมย์ว่าไม่แปลกใจทำไมในวาระจรมีชื่อพรพจน์จะมานั่งอธิบดีกรมที่ดิน
ใช่ นี่เขาวางไว้ เป็นผู้ว่าตอนวัย50 ปีครับ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือ5คนที่เข้าสู่ตำแหน่งแต่ปัจจุบันเขากำลังเปลี่ยนโผพลิกโผกันอุตลุดพี่วี
พลิกเหรอ
พลิกครับเหตุทำไมพลิกครับ เพราะตัวเต็งเดิมเขาบอกคนจะเป็นปลัดเนี่ยเต็ง5คนเนี่ยหนึ่งขจรศรีชวโนไทย
อ๋อ
ผู้ว่าขจรครับปัจจุบันเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับสิงห์ดำเพื่อนร่วมรุ่นวปอคุณอนุทินชาญวีรกูล
ตอนนี้ยังเป็นเต็งไหมตอนนี้เหรอตอนนี้นะ
เต็งหนึ่ง ใช่ ถ้าเป็นปลัดคนต่อไปจะเหลือเวลา1 ปี คนต่อมาเขาบอกว่าเต็งสองครับถ้าวางยาวไม่มีใครเกินชัยวัฒน์ชื่นโกสุม
เต็งสองนะ
เพราะ พูดง่ายคือเป็นผู้ว่ามาหลายจังหวัดเป็นรองปลัดเป็นอธิบดีแต่ถ้าถูกย้ายออกเมื่อไหร่เต็งสองนี้
ครับ หายเลยฮะ
หลุดเลย
ถ้าถูกย้ายไปเป็นไอ้โคราชผู้ว่าโคราชตามวาระจรที่จะเข้าฮะหลุดวงโคจรฮะ
ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์กระทรวงมหาดไทยที่จากผู้ว่าขึ้นเป็นปลัดนะ ผมบอกให้
<laughs> มีได้
ต่อมาเต็ง
แต่มีได้ใช่ไหม
มีได้เต็งสามไม่ใช่ใครครับเพิ่งสดๆร้อนๆอดีตผู้ว่า บุรีรัมย์ครับชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ครับ
ครับ โอ้โหนี่น่าสนใจมาก
ชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์เนี่ย
ครับ
เป็นต่อปัจจุบันเป็นอธิบดีกรมป้องกันสาธารณภัยครับอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์สายตรง
สายตรง เนวินชิดชอบเลยเหรอ
เน สิงห์เนครับ
โอ้โหนี่ก็ถ้าเต็งสองหายไปเต็งหนึ่งก็คือไอ้เต็งนี้เป็นเต็งสอง
เป็นเต็งสองทันที
โอ้โหนี่สายตรงหมดเลยไอ้นุ่นสายตรงคุณหนูอนุทินเหรอ
อันนี้เคยเป็นรองผู้ว่าบุรีรัมย์ด้วยนะ
โอ้โหและเป็นวปอรุ่นอนุทินและยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นสิงห์ดำท่านประหลัดอีกโอ้นี่สามเด้งเลยคนนู้นโอ้โห
ใช่ สามเต็ง นี่กลายจะเป็นเต็งสองทันทีและเต็งสามจบไปเลยอันสิทธิ์ไม่ต้องเพราะอันสิทธิ์เกษียณนู้นปี 2574 นู่น
นานเกิน
นานเกิน และถ้าเป็นไปตามโผ
ครับ
ย้ายพรพจน์เพ็ญพาสเป็นอธิบดีเมื่อไหร่จะกลายเป็นตัวเต็งอีกตัวหนึ่งที่จะขึ้น
ไม่ใช่เต็งสามไม่ใช่เต็งสี่แต่จะเป็นเต็งแทรกฮะ
ใช่
ผมว่ามีโอกาสแทรกจับตาอีกท่านหนึ่งครับพรพจน์เพ็ญพาสนะฮะ
อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทย
ศูนย์ ครับ
และ อดีตนี่รองผู้ว่า นี่เป็นคนสระแก้วเป็นคนรองเป็นผู้ว่าสระแก้วแต่ขึ้นรองผู้ว่าที่ไหนบุรีรัมย์ครับ
และเป็นผู้ว่านี่09เขาถือว่าไม่อายุไม่มากนะไม่ใช่อยู่ในตำแหน่งอีกไม่มากไงไม่น่าเกลียด2 ปีนะ
2 ปี
เกิดมีนา2 ปีเพราะฉะนั้นที่สำคัญพรพจน์เพ็ญพาสเนี่ยนอกจากอยู่บุรีรัมย์แล้วเนี่ยต้องไปดูรุ่นพ่อฮะ
ใช่ พรเพ็ญพาส ผู้ว่าพรเพ็ญพาสเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์5 ปีครับ
5 ปีเหรอ
5 ปีครับ
แสดง5 ปีต้องมีส่วนสนิทกับลุงชัยเนี่ย
เป็นคนทำเรื่องเขากระโดงเช่นเดียวกันครับ
โอ้โหนี่เพราะฉะนั้นบอกแล้วว่า
เขาเรียกสายตรงศิลาชัย
สายตรงศิลาชัยไหมเพราะฉะนั้นพรพจน์เพ็ญพาสเนี่ยนะไม่ใช่เต็งสี่เต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามสี่เต็งแทรกเลยนะฮะ
ตอนนี้มท.1เขาบอกว่าถ้าโยกตามนี้ถ้าฟ้าผ่าตามนี้ โยกคนวางตัว3 คนไปชิงปลัดกันครับ
เหรอ
พี่วีดูนะเอาผมละนี่ ขจรวปอรุ่นเดียวคุณอนุทิน นะเคยทำงานที่บุรีรัมย์ด้วยชัยวัฒน์จุลธีรพงศ์อดีตผู้ว่า
บุรีรัมย์
เห็นไหม
บุรีรัมย์นั้นเลยนะ
ลองเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าเป็นรองผู้ว่าบุรีรัมย์ นี่พรพจน์ถ้าขึ้นเป็นอธิบดีกรมที่ดินพี่วีดูนะ เคยเป็นอยู่ที่ไหน
โอ้นี่บุรีรัมย์เหมือนกันนี่เป็นทั้งรองผู้ว่าบุรีรัมย์และเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์เลยเหรออย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นทายาทพรเพ็ญพาสผู้ว่าบุรีรัมย์5
เห็นไหม
สมัยเลย
ปี 36 จนถึงปี
5 ปี
41อ่ะคุณคิดดูดิ
ครับโอ้
ยาวนานไหมล่ะพี่วี
นี่ต้องรอลุ้นก่อนนะเป็นอธิบดีนะ
ใช่
ตอนนี้ต้องขึ้นอธิบดีก่อนนะ
นี่ไม่ต้องรอ ใครไปดูทำเนียบอธิบดีกรมที่ดินครับ
เอา
ครม.มีมติอนุมัติหรือไม่ ชื่อพรพจน์เพ็ญพาสเป็นอธิบดีกรมที่ดินเรียบร้อย
หมายถึงเขาแปะรูปแปะอะไรอ๋อคือแต่ละกระทรวงท่านผู้ชมคงเห็นนะเขาจะวางรูปวางเลยนะ
มี
เขาวางไว้ก่อนแล้วเหรอ
เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
ผมเห็นก็วางวันที่ 12 มกราคมครับ
2 กุมภา 12 เลย
12 กุมภาพันธ์
12 กุมภา
ตอนนี้เขาบอกที่กระทรวงมหาดไทยอื้ออึงกันเรื่องการโยกย้ายและ จะเป็นการแปลสภาพการช่วงชิงกันระหว่างสิงห์แดงสิงห์ดำ สิงห์เหลือง จะมาเป็นสิงห์อะไรไม่รู้แหละแต่มันนอกจากสิงห์ปกติแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้สิงห์แดงสิงห์ดำ ที่เคยสู้กันเอง อาจจะแพ้พ่าย นับตั้งแต่นี่พี่วี
ครับ
นับตั้งแต่ปี 2553 54 สิงห์ดำธรรมศาสตร์ไม่เคยเข้าเลยครับ
ครับ
พ้นจากพระนายสุวรรณรัตน์
ก็มานี่เลย
เป็นวิบูลย์สงวนวงศ์ถัดออกมาปี 58 ถึง 60 อันนี้สิงห์เหลืองเป็น
ครับ
รามคำแหง
อ๋อนี่แทรกมานะ
ปลัดไอ้กฤษดาหลังจากนั้นปลัดชิงก็กลับมาที่สิงห์ดำจุฬา
สิงห์ดำหมดเลยนะปลัดจิงสุทธิพงศ์
สุทธิพงศ์ สิงห์ดำจุฬา
โอ้ และครั้งหน้าเนี่ยกันยาตุลาครั้งหน้าเนี่ยสิงห์ดำเนี่ยมีนั้น
สิงห์ดำเหลือคนเดียวขจรครับ
โอ้ ชนกับใครอะ
ถ้าชัยวัฒน์หลุด
ครับ
ไปเป็นผู้ว่าเหลือขจรหนึ่งเดียวที่เหลือหนึ่งสิงห์อะไรก็ไม่รู้จุ
พรพจน์
ศรีนครินทร์วิโรจน์
และไอ้พร
และวิศวะ
โอ้
อีกคนหนึ่งคือจบรัฐศาสตร์รามคำแหงครับไหมครับ
จับตาการประชุมครม.วันอังคารต่อไปนะว่าจะมีการเสนอเป็นวาระปกติ ไม่ใช่เป็นวาระจรอย่างเป้าหมายอย่างวัตถุประสงค์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้วางไว้แต่ไม่ว่าเป็นวาระอะไรแต่ถ้าผลออกมาอย่างที่มีการวิเคราะห์กัน เกมโฉมหน้าของปลัดว่าที่ปลัดคนใหม่ของมหาดไทยได้ลุ้นกันดูเดือดแน่นอนครับ